สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าอีกเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะสาวแพนสิพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่บาตรเฮ็ดบุญนำกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่เนาะท่านผู้ชมศีล15หรือว่าวันพระใหญ่หั้นแหละเนาะ ข้อยก็ไปเบิดครอบครัวเนาะแม่เพิ่นก็ไปเนาะเอื้อยเพิ่นก็ไปหมดสุขุทุกคนเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชม <laughs> หนาวแฮงท่านผู้ชมเว้าก็จนสิบ่ออกเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิย่างออกแต่เรือนเนาะย่างไป
แถวห้องมาแถว
หนาวแฮงอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยเว้านี่ก็จนแบบกะกะเกอะๆแล้วเนาะนี่
ได้พอดแล้วพอดมาเนี่ย ดีๆเมื่อ
แดดกำลังสิออกท่านผู้ชมหนาวแฮงขนาดเลยป๊าดโต
ดีมาเนี่ยมันไปพูดได้หมดฮะ
ไล่มากลับมาก็อยากไปนำมาก็อยากไปเฮ็ดบุญนำท่านผู้ชมเอ้ย กำลังย่างไปเนาะตอนนี้แม่เพิ่นก็ย่างไปก่อนแล้วไปจักคนว่าสาม สี่ห้าคนเนาะท่านผู้ชมไปห้าคน เอื้อยแล้วก็พี่อ้ายเนาะแต่ว่าบ่าวลาวเพิ่นบ่ได้ไปนำพ่อเพิ่นก็นอนนาเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นน่ะย่างไปก่อนแล้ว เราก็ย่างลงตามหลังเพิ่นเนาะอากาศหนาวแรงขนาดเลยป๊าดโต เบิ่ง อาบน้ำจนสิบ่ได้มื้อเช้านี่ค่ะ เย็นแท้เย็นว่าเย็นอีหลีอหลอเย็นจี๊ดเข้าไปหัวใจเลย
ไปบ่ ไปไป
ไปไป <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังย่างไปเนาะทางหลังมันเป็นเอื้อยเนาะท่านผู้ชม
ไล่มันทั้งแหลนก่อนก่อน
มันบ่หลบดอกอย่ามัน <laughs> เอื้อยเพิ่นย่างตามหลังเนาะท่านผู้ชม
มายืนบังไก่ตีกัน
ตอนนี้เราก็ย่างลงไปอยู่เนาะท่านผู้ชม บรรยากาศ
สบายดีพี่น้องบ่มีมือเด้อพี่น้อง มือถือขันเนาะ
บ่มีมือเนาะมือถือขันให้ข้อย สองมือ
หนาวใส่สุดนี่แหละลงพี่น้อง
แดดกำลังออกอ่อนๆ ยังบ่มีความอบอุ่นซ้ำนี่ค่ะ หมาก็ไปเพราะหมาพู้น
กาดมันเป็น
คนก็
กระดูกหมู
ลง ทยอยทะยา ลงหมดเลยพู้น
เจ้าน้าบอกคุกกี้อย่าลงว่า ไปเข้าไปเล่นน้ำบอกคุกกี้
มันเข้าแน่นอนหั้นเดะ
ไปเล่นคุกกี้คุกกี้มันมาเนี่ย
เพิ่นบ่เห็น
นี่เหตุลูกคุกกี้จะบอกว่าไป
<laughs> เหงา
เรื่องเลย สบายดีสวัสดีพี่น้อง หนาว
<laughs> แต่ละคน ค้างกระไตสั่นเงาๆ
อย่าไปรับนักกาเลย ไปมันจาน เอาไปข้ามท้องเนาะ ไล่เลย ดิ
จ้างก็บ่เมื่อผู้ไหลมาก็ไหลมาก็อยากไปเฮ็ดบุญนำได้ซะ ก็อย่ามัน
มือจัง จักหน่อยตู้หูเขาสิลงใช่ไหม เอาไป เอา มักอันนี้มาเลย แล้วมันแกว่งหางมันใส่ มึงเนี่ยค่ะ ไปวัดชามวะนี่
หนาวหนาว
เราอ่อนอันเนี้ย วนแถววัด
ไปวัดก็ มีหดหมูหดหมาไว้แล้ว
มือจนเย็น ใช่จนกระด้างหมด
เดี๋ยวเราขายของกินนะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง แต่เราคนใส่เสื้อแขนยาว
แสงแดดตอบมากมาก
สบายดีพี่น้องโอ้บ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้า แต่แสงแดดตกเนาะ
หนาว ตะเวนกำลังสิออกเนาะ
กำลังแดดมื้อนี้คือสิแดดหรือหรอกเนาะคือสิลมคือสิบ่มี
มี
แล้วตอนเช้าคู่มือคือสมุอยู่บนชายมาคือโอ้โหอยู่
สายผู้ บ่เหลือ
แต่ว่าเย็นเย็นแห้งแห้ง
ปกติบ่เคย
อันเสอะเข้าใส่หวดกับป๊าด
อันนี้บ่ได้เสิร์ฟได้นี่เทโอ้
มือนะแม่
กระด้างเบิดจ้ะ
สนุยเพิ่นไปแล้วบ่
ไปทางไหนแล้วเฮ้ยมอกุกี้ ลบลงไปจับ
ลบแล้ว
แม่นหั่นแหละ
อืม หนาวเรือรอนี่ เข้าห่มนี่แห้งหนาว
ข้างหน้าลัดเงินลก เฮ้ยลงนะ ยังนะ ไม่ใช่ไปค่ะ
ฮอดเฮือนซอนุ่ยเนาะท่านผู้ชม
ออกมา
เฮือนเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้ไป
ไปไป
ยังแต่งโตวอยู่บ่ หนาวอีหลี
แตงเขาได้ข่าวของหันคนหลัก
แต่งนี่ฮะ
คนหลักอาจจะเบิด จนมาแตง
เออ อยู่ในเฮือนแท้ๆทั้งหลักมะกอกนะบ่มีเนาะ มะกอกกกใหญ่หันไปจะบักหรือบ่เห็น ของผู้ฮะ
ว้าวบึงคาตั้งอะนะมาชื่อตั้งนะได้นะอันนี้ โอ้โห
ใช่เนี่ยได้นะ
ลืมขัดอะไร
วันยังมันเปิดสั้นติ
เมื่อเด้อเมื่อเด้อเมื่อเด้อ
อะเด้เข้าได้อะนะ
เมื่อเด้อ
เขาสิเปิดพี่ช่างประตูนะ
เขาเปิดบ่องน้อยเขานะ โอ้ยเย็นมือเลย กระด้าง
แดดตอบ ไปทางไหนล่ะเสือน้อยๆนี่โอ้ยตายโลดบัดนี้บักน้อยๆ
เงินหลายไปหลาย ครบย่านเด้ เอาทางไม้ยังนะ
ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดหน้าวัดแล้วเนาะท่านผู้ชม <laughs> หนาวอีหลีเว้ย คนก็หลายเลยเนาะอยู่วัดพู้น คนก็หลายท่านผู้ชมเอ้ย มันหนาวเนาะ ปกตินี่ถ้ามันบ่หนาวนี่ส่ำนี้หา เขานั่นแหละใด เขาเทศน์เขาหยังแหละเนาะ ยาคูเพิ่นเทศน์แล้ว แต่ว่าอันนี้มันหนาวเนาะท่านผู้ชม คนก็สิแบบมาช้าๆแหน่ แบบบ่มีไผตื่นแต่เช้าหั้นนะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ หนาว ขนาดข้อยตื่นส่ำนี้มาส่ำนี้ยังเส้นงับๆๆๆอยู่ตอนนี้ โอ้ เย็นคักเย็นแน่อีหลีเนี่ย เพิ่นสิขึ้นเทิงวัดพู้นแหล้วท่านผู้ชม <sighs> หนาว แม่เพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย นั่งอยู่ติ นี่สิเป็นแม่ท่านผู้ชม คนก็หลายหลาย ยังมาบ่เบิดเดะนี่ ถ้ามาเบิดนี่หลายกว่านี้
เฮ้ยเลขออกยัง ฮะ
บรรยากาศ ใช่
ไหลมาเขานะ ไล่ออกมาเขาก็มาแล้วไปหา
เอื้อยเนาะ มาก็สาดสนอยู่อีดีๆนี่
ที่นี่ แข็งแข็ง
ตอนนี้ก็กำลังรอท่าเนาะ รอท่าคน คนยังมาบ่เบิดเนาะท่านผู้ชม คนยังแบบ ยังสิมาอีกหั้นแหละ แต่ว่าเขาหนาวเขาบ่ทันได้ลงแต่เช้าดอกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นของใส่บาตรเนาะท่านผู้ชม ในนี้ก็สิมีน้ำหยาดเนาะนี่
นี่เต่า ตั้งผักหมอกมาแม่
น้ำหยาดกับอันนี้
ว่าติ๊บเข่าไว้ตั้งอยู่นี่
น้ำหยาดกับ
ก็นั่งเชิญ
จอกเนาะ แล้วก็สิเป็นห่อส้มปลา แล้วก็มีดอกไม้คู่หนึ่ง ก็มีขนม มีหมากเกี้ยง มีนม แล้วก็มีเงิน 2-3,000 กีบเนาะไว้ใส่บาตร เพราะว่ายาคูเพิ่นมีองค์เดียวอยู่ในนี้เนาะ เราก็ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ ถ้าว่ามีหลายคนเราก็สิเอามาหลายกว่านี้ แล้วแต่ศรัทธาน้ำใจไผมันเนาะท่านผู้ชม โอเคเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชม
จะว่าครบมาหน่อย
ถ้าเบิ่งถ้าชมอีกต่อไปว่าแหละ ตอนนี้เราก็นั่งท่าคนมาอยู่เนาะ เพราะว่าคนยังมาบ่เบิดเนาะท่านผู้ชม แดดกำลังออก พอดีอุ่นนะส่ำนี้นะ ภาพมันตอกแสงแดดเนาะ มัน มืดๆมัวๆก็ขอโทษขออภัยเนาะท่านผู้ชม แม่
นำของหมอก มาจากไหน ซีเซียไปเนาะ นี่ ทางเหรอใช่เนาะมา
ตอนนี้ก็กราบก็ได้เวลาสวดมนต์หรือว่าที่ไหนเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าไฟฟ้าดับเนาะก็เลยบ่ได้ใส่ไมค์มันก็เลยบ่ดังเนาะท่านผู้ชม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องไกลได้ยินอยู่บ่ ไฟฟ้าดับเนาะ เว้าบ่ได้ใส่ลำโพงหรือว่าบ่ได้ใส่ไมค์เนาะมันก็เลยบ่ค่อยดังปานใดเนาะ แดดก็ตอบอยู่ภาพอันสิมืดๆแหน่เด้อ บังแดด
อย่าไปทางใด อ่ะบังบ่
แฮ่งมืดพี่ย่างมาทางพี่มันแดดเนาะมันแบบ บ่เห็นอิหยังเลย มืดมืด แดดส่องมันมืด เอามาใกล้ๆนี่ไคแหน่เนาะท่านผู้ชม นั่งอยู่ก็เจ็บแอวเลยบัดนี้
เจ็บแอว หายอยู่เอาตีนเคลียร์ให้ เอาตีนเตะ
คือก้มสองเทื่อ
ที่จะก้ม
สองเทื่อก็ก้มบัดนี้ เฮ็ดตามเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้แนวใดก็เฮ็ดไปนำข้อยก็ได้
เนี่ยมึงหมู
แหนมเบิ่งหมู่เบิ่งคู่เพิ่นก้มก็ก้มนำสองเทื่อก็ก้มอยู่หั้น ย่อของใส่บาตรบ่บัดนี้ บัดนี้ก็ได้เวลาย่อของใส่บาตรแล้วเนาะท่านผู้ชมในคันนี่แหละของใส่บาตรเรานะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมระโถ ธัมโมเมระโถ สังโฆเมระโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง
มันแดด
สังฆรัตนัง อหังยาจามิ อิปตัง สุภาภิกขา สุภาสุขัง สุภาโภสนัง ภาวันตโน ข้าพน้อยยังมีเขามีกระแท แผ่ใส่น้ำและมาหนึ่งเป็นสุกแล้วในตอนคำดี มีกลิ่นหอม คือดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว และเอากอดใส่บาตรให้แก่พระสังฆเจ้า เพื่อเป็นทาน ขออุทิศ ถึงดวงวิญญาณพ่อและแม่ผัวและเมีย เอื้อยอ้ายและน้อง ลูกและหลาน และครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งสรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงนำมา หับเอาผลบุญที่ฝูงข้าน้อยทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว ในมื้อนี้ตลอดกาลนานเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
วันนี้ก็ได้เวลาที่เตรียมใส่บาตรแล้วเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เวลาใส่บาตรแล้วเนาะท่านผู้ชมข่อยก็ป้าให้เขาใส่ก่อนเนาะ เขาใส่บางๆกว่านี้ข่อยจั่งเขาใส่เนาะท่านผู้ชมบาตรก็มีบาตรเดียวเนาะกับตู้บริจาค ก็เป็นสองถึงตู้เนาะ บาตรก็บ่ได้หลายดอกเราก็ถือของใส่บาตรมาส่ำนี้ก็โอเคเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ายาคูเพิ่นก็มีองค์เดียวหั้นนะ ตอนนี้ข่อยก็สิไปใส่บาตรเนาะท่านผู้ชมให้เอื้อยเพิ่นเป็นมือกล้องให้เนาะมื้อนี้
โอ้ย อุ้ยตี
คนหลาย
ศิลวัตรเอาเข่งขึ้นหันแล้วเป็นหยังเอาพาบาทใส่เข่ง หืม บ่อัดก็ได้แล้วว่ะ
ใส่บาตร
ใส่ไปทางใดวะ
ตอนนี้เราก็ใส่บาตรแล้วเนาะท่านผู้ชมเราถอยก่อนคนหลาย ตอนนี้เราก็ใส่บาตรแล้วเป็นที่ห้อยเนาะท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิรอแค่หยาดน้ำเนาะ ตอนนี้ยังท่าคนใส่อยู่เนาะเพราะว่าเขายังใส่บ่ทันได้เบิดหั้นนะใส่เบิดแล้วก็สิหยาดน้ำต่อแล้วท่านผู้ชมก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ้านเราก็มีส่ำนี้แหละท่านผู้ชม ตอนนี้คนก็ใส่บาตรแล้วแหละเนาะท่านผู้ชม บัดนี้ก็สิรอแค่หยาดน้ำแล้วบัด แดดออกมานี่แล้วยังมีความหนาวอยู่เดะนี่ ขวดน้ำยาเฮาก็ขวดกากระต่ายบินน้ำยาธาตุขาวแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เทเตรียมหยาดน้ำไว้เนาะท่านผู้ชม เสียงมันอาจสิบ่ค่อยดังปานใดเนาะเพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์เนาะหรือว่าบ่ได้ใช้ลำโพงหั้นแหละ
ยังพันเต
แดดก็แรงแรง
ปัจจยาทานัง เมปริสุทธัง อาสาขยาวหัง มาสังคตังโหตุ อนาคเตกาเล เรากินและทาน ปัจจัยของผลได้สำเร็จอาสาวะไข สิ้นไป จากกองสันดานอันขี้ขลาดเรียกว่าพระนิพพาน อนาคตการนะพ้นหน้าพ้นเถิด อีกอันหนึ่ง ฝูงขน้อยทั้งหลาย ขอตั้งจิตอุทิศแบ่งส่วนผลกุศล ที่ทำแล้วมานี้ ขอบาปส่งไปหา ดวงจิตวิญญาณ ของพ่อและแม่ผัวและเมีย เอื้อยอ้ายเอื้อยน้อง ลูกและหลาน และครูบาอาจารย์ ตลอดถึงสรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงนำมา หับเอาส่วนบุญ หมู่ฝูงขน้อยทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว ในมื้อนี้ตลอดกาลนานเถิด สอง ນາງນອນ ນາ ຂໍຈົ່ງນຳມາ
ເຖົ້າຕານ
ຖ້າມາບໍ່ໄດ້ ຝາກນຳທໍລະນີ
ເອົ້າ ເຂົາຈົ່ງໄປຫາເຖົ້າຕານ ແລ້ວເຈົ້າກໍຄິດຂອງວັນນຳເດ້ວ່າຍັງນັ່ງ ແລ້ວເຈົ້າກໍວ່າກັນ.
ດວງວິນຍານ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ຂໍໃຫ້ມາຮັບເອົາ ຖ້າມາບໍ່ໄດ້ ຂໍຝາກສົ່ງນຳນາງທໍລະນີ
ເມຍ
ຖ້າຮັບແລ້ວ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ໃຫ້ໄດ້ເຖິງສຸກ ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ກໍຂ້າເຖີດ. ສາທຸ ອິມານິ ພັດຕານິ ສະປະລິວາລານິ ພິກຂຸສັງຄັດສະ ໂອໂນຊະຍາມະ ສາທຸໂນ ພັນເຕ ພິກຂຸສັງໂຄ ອິມານິ ພັດຕານິ ສະປະລິວາລານິ ປະຕິຄັນຫາຕຸ ອັມຫາກັງ ທີຄະລະຕັງ ຫິຕາຍະ ສຸຂາຍະ ຂ້າແຕ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍບິນທະບາດ ກັບທັງຕົ້ນກະລະພຶກ ກັບທັງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂໍແຕ່
ຕຽມຢາດນ້ຳ.
ກາເຍນະ ວາຈາຍະ ວະ ເຈຕະສະວາ ພຸດເທ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍັງ ພຸດໂທ ປະຕິຄັນຫະຕຸ ສັນຕັງ ກາລັງຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະ ພຸດເທ. ກາເຍນະ ວາຈາຍະ ວະ ເຈຕະສະວາ ທຳເມ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍັງ ທຳໂມ ປະຕິຄັນຫະຕຸ ສັນຕັງ ກາລັງຕະເລ ສັງວະລິຕຸງ ວະ ທຳເມ. ກາເຍນະ ວາຈາຍະ ວະ ເຈຕະສະວາ ສັງເຄ ກຸກະມັງ ປະກະຕັງ ມະຍັງ ສັງໂຄ
ตอนนี้ก็ได้เวลาหยาดน้ำแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าสิหยาดหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ หยาดส่ำนี้ก็พอก่อนเนาะ หยุดก่อน บัดนี้ก็หยาดน้ำแท้แล้วเนาะท่านผู้ชม ข้อยก็สิหยาดใส่จอกนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแหละเนาะท่านผู้ชม บัดนี้ข้อยก็สิได้ขึ้นเมือแล้วเนาะ หลังจากที่เราหยาดน้ำแล้วเพิ่นก็มาหยาดอันนี้เนาะท่านผู้ชม มาหดต้นหมากม่วงเนาะ ต้นหมากม่วง ข้อยนี่ก็นี่เนาะของข้อยก็ได้
แห้งหนาวดิ
โอเคเนาะบัดนี้เฮาก็สิได้ขึ้นเมือแล้วเนาะท่านผู้ชม โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวแพนเนาะ สำหรับนี่ <laughs> หนาวแฮงเว้าจนผิดสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง หนาวแฮง